พี อี จะเป็นโซล่าแต่วันที่เราใส่น้ำมันต้องเครื่องกลั่นผมบอกว่าต้องให้ไหลแบบน้ำประปา
ครับ
แล้วน้ำมันต้องสวยนะให้เห็นน้ำมันจะๆกันเลยครับว่า นะ ออก แรงๆเห็นไหมค้รับ
โอ เรียบ หลังฝนจะเห็นซึ่งฟ้างามหลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จครับและไม่มีความสำเร็จไหนบางอย่างไม่สามารถสร้างเสร็จได้ในวันเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มโพไซครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อเล็กครับ
ครับสวัสดีอาจารย์นะฮะอาจารย์ก็มาเที่ยวบ้านผมหลายครั้งแล้ว
พ่อผู้ใหญ่เล็ก ครับ ครับผม
นะมาช่วยกันนะครับ
เป็นเกียรติมากครับวันนี้ครับ
ขอขอบพระคุณสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
นะที่ดูคลิปของท่านหนุ่มอาจารย์โพไซ
ครับ
นะครับผมก็ ขอบพระคุณผมผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาล
ครับ
อำเภอชัยบาดาลลพบุรีนะครับ
จังหวัดลพบุรีครับ สุดยอดเลยนี่คือศูนย์การเรียนรู้
ครับผม ครับครับ
การกำจัดพลาสติกให้เป็นน้ำมันใช่ไหมครับพ่อเล็ก
ครับผมเปิดทุกวันอาทิตย์อาจารย์
เป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมครับพ่อเล็ก
ศูนย์เรียนรู้เปิดผมเปิดมาแล้วยี่สิบกว่าอาทิตย์แล้ว
ครับ
นะ ก็มีตอนเช้าก็มีขนม
อืม ครับ
กาแฟ อ่าพอสิบเอ็ดโมง
ครับพ่อเล็ก
ก็มีข้าวกับข้าวสามอย่าง
อ๋อ
ให้ทุกคนได้ทานโดยที่ว่าทุกคน เมียมาเอาหัวใจมาอย่างเดียวเงินทองไม่ต้องเอามา
มาฟรีใช่ไหมครับพ่อเล็ก แต่ไม่ได้ฟรีกลับไปอยู่แล้ว
ไม่ฟรีหมดเลยอาจารย์ครับมีน้ำบริการทั้งวัน
โอ้ ครับ ครับ
นะครับคือ อ่าเราถือว่า อ่า การกลั่นน้ำมันจากขยะพลาสติกมันดีตรงที่ว่าเรา
ครับ
นะช่วยกำจัดขยะพลาสติกไปในตัวเพราะขยะพลาสติกเนี่ยห้ามกันไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับครับ
นะครับตลาดนัดริมถนน
อืม
ข้างถนนนะแม้กระทั่งในบ้านของเราในชุมชนเนี่ย
ครับ
ถึงจะเก็บกวาดยังไงก็ขยะพลาสติกมันก็เยอะอยู่ดีขยะที่ผม
อืม
ที่มากลั่นเป็นน้ำมันเนี่ยเป็นขยะพลาสติกที่ตลาดเขาไม่รับซื้อ
ครับ
เอาไปรีไซเคิลไม่ได้
ครับใช่ครับ
นะครับจะต้อง ส่งเข้า
อืม
ทำลายเผาไฟทิ้งอย่างเดียว
แต่นี่คือกระบวนการของการทำนวัตกรรมตรงนี้ให้ได้น้ำมันจากขยะพลาสติก
ครับครับ
ใช่ไหมครับพ่อเล็ก
ถึง อันนี้นะครับ เมื่อเขาเริ่มกันมาหลายสิบปีแล้วครับ
ครับ
นะที่ทำเตาเผาถ่านทำเผาขยะแล้วก็เครื่องกลั่นพลาสติกให้เป็นน้ำมัน
โอ้ ครับพ่อเล็ก
อันนี้มันเกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วเป็น
อืม
ยี่สิบตกยี่สิบปีมาแล้ว
ใช่ไหมครับพ่อเล็ก
นะที่ผมไปอบรมมาก็ตกยี่สิบปีแต่ผมเนี่ยเอาอบรมมาแล้วก็ผมไม่ได้เอามาใช้มาอะไรเลย
เอา ครับ
เอาเก็บไว้ก็เห็นว่าตอนนั้นมัน
อืม
ไม่รู้จะทำไปขายให้ใคร
ครับพ่อรับ
นะฮะ
พ่อเล็กครับ
อ่า จนกระทั่งว่า ผม
อืม
ไปเยี่ยมบ้านเมื่อปีที่แล้วไปเจอเพื่อนๆกลั่นน้ำมันขายกับวัด
ครับ
ก็จุดประกายจากผมมาเอ๊ะ
อืม
ผมเคยอบรมมาแล้วหลายหลายปีมาสมัยก่อน
ครับครับ
ก็ผมก็ได้ทำขึ้นมา
ครับ
คือความรู้เรายังอยู่
ครับ
นี่เราอบรมมาสองวันนะจากศูนย์ราชการ
อืม ครับ
ก็มากลั่นมาทำเป็นตัวตัวพระเอก
ครับ
ปรากฏว่าทำเสร็จแล้วขายไม่ได้
ช่วงนั้นคือปัญหาอุปสรรคก็คือ
ปัญหาอุปสรรคหนึ่ง ไม่มีอะไรอุตสาหศักดิ์คือกันไม่ออก
ครับ อ๋อ
ตัวตัวแรกกันออกลิตรครึ่งลิตร
ครับ ครับพ่อเล็ก
ถามว่าเมื่อเราทำกันน้ำมันออกมาครั้งแรกลิตรครึ่งลิตรเนี่ย
ครับ
ใครจะซื้อเรารายจารย์ตัวก็จะเป็นหมื่น
อืม เอา
พวงสองหมื่น
มันไม่เกิด
บางเจ้าสามหมื่น
ความคุ้มค่า
นะกันออกครึ่งลิตรลิตรหนึ่ง
ครับ เอา
ทีนี้ผมก็ตัดสินใจ
ครับ
นะทำประยุกต์ตัวตัวนี้ขึ้นมาอาจารย์
ครับพ่อเล็ก
นะ
อืม
ทำทำเป็นตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะครับนะอาจารย์มาทางนี้เลยเห็นไหมอันนี้ครับผมจึงทำตัวนี้ขึ้นมา
ครับพ่อเล็ก
ตัวนี้คือตัวท็อปของผมตอนนี้อาจารย์
ครับ
สามหอกัน
ขอกัน
สามหอกันคือเนี่ยอันนี้ตัวกลั่นตัวกลั่นนะแล้วก็ตัวนี้ตัวเก็บน้ำมัน
พ่อเล็กครับหลักการทำงานมันประมาณไหนครับพ่อเล็กคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน
หลักการทำงานผมไม่หวง
นิดนึง
ผมไม่ว่าเอียนี้มันจะเป็นที่ว่างเปล่าคือเป็นที่เก็บโซล่า
ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าไม่มีบัวฟั่มไม่มีบัวหงาย
ครับ
นะเขาไม่เคยอบรมมาเขาไม่รู้
ครับ
พูดแบบมั่วๆนะพวกนี้คือไปถอดแบบคนอื่นเข้ามาแต่ไม่เคยผ่านการอบรมคนที่ผ่านการอบรมมาเขารู้จักคำว่าบัวฟั่ม
อ๋อ ครับ อืม ครับพ่อเล็ก
นะบัวฟั่มคือ
ว่าบัวงาย
เมื่อน้ำมันขึ้นไปแล้วไปติดแล้วก็กลายเป็นเหงื่อไหลลงมาเขาเรียกบัวบัวฟั่มแต่ของผมนะที่อบรมมาอาจารย์เอากล้องไปทางนู้นหน่อย
อ๋ออ๋อ ครับ ครับผม
นะอันนี้คือบัวฟั่มมาใกล้ๆนะอันนี้คือบัวฟั่ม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 หมดเลยครับ
ครับพ่อเล็กครับ ครับ
บัวฟั่มสามชั้นมันก็จะเป็นโซล่า
ครับ
นี่นะบัวฟั่มครั้งที่สองจะเป็นน้ำมันก๊าซบัวฟั่มครั้งที่สามจะเป็นเบนซินบัวฟั่มอันนี้ไม่มีบัวฟั่มอันนี้แก๊สวิ่งไปเลยแต่อันนี้ขอโทษครับกันน้ำมันได้แค่ครึ่งลิตร
โอ้ โอ้
ลิตรสองสูงสุดไม่เกินสองลิตรอาจารย์
ครับ อืม
ถึงผมได้เก็บไว้บูชาเก็บไว้ว่าเราเคยไปอบรมมา
<laughs> เป็นถอดการถอดบทเรียนเนาะพ่อเล็กเนาะ
นะ ผมขายไปแล้วขายไปสระแก้วแต่ตีกลับมาเพราะว่าผัวเมียก็ทะเลาะกันนะอาจารย์เนี่ยที่ผมบอกอาจารย์อย่าทะเลาะกันเลยเอามาคืนผม
ครับ อืม ครับ
ผมคืนให้ทุกบาททุกสตางค์
อืม
นะเพราะพอตัวนี้ผมมากันที่บ้านอีกสามครั้งก็ไม่ออกอาจารย์
ครับ
มันก็ไม่ออกเมื่อไม่ออกนะผมก็ตัดสินใจประยุกต์นะประยุกต์ขึ้นมา
ครับ
อ่าแล้วก็ทำตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวที่สอง
อืม ครับ
ตัวนี้ทำตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำตัวนี้ขึ้นมาสองตัว นะอาจารย์
ครับ
อีกตัวนึงมีน้ำ
ครับ
นะทำสองตัวคู่ไอ้ตัวนั้นขายไปแล้ว
ครับพ่อเล็ก
อีกตัวมีน้ำอีกตัวไม่มีตัวนี้ไม่มีน้ำอีกตัวมีน้ำมากลั่นคู่กันปรากฏว่าได้ได้หกลิตร
ครับ อืม ครับ โอ้ได้หกลิตรบอกพ่อเล็กพ่อเล็ก
ครับได้หกลิตร
โอ
ผมก็เออไว้สำเร็จนี่หว่าตัวนู้นได้แค่สองลิตร
้ ครับ
เอียนนี้ได้แต่หกลิตรผมก็ทำโปรโมชั่นที่สามที่สี่
ครับ
จนกระทั่งโปรโมชั่นที่สี่ได้แปดลิตร
โอ้
โปรโมชั่นที่สี่ได้แปดลิตรปั๊บผมก็เริ่ม นี่แหละฮะ ตั้งศูนย์เลย
โอ้
นะ
เชิญครับ
อ่า คือเมื่อเราสำเร็จแล้ว เราก็อยากให้ทุกคนนะสำเร็จเหมือนเราผมถึงขึ้นป้าย ศูนย์เรียนรู้ฟรี
อืม
ศูนย์เรียนรู้ ให้ทุกคนได้มาอบรม มา ฝึกงาน มาดูการกลั่นการอะไร ทุกอย่างครบชุดโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
อื
ให้คุณเอาขยะมา
ม ครับ
มาใส่เอง
อืม
นะข้างนี้ห้าโลข้างนี้ห้าโล
ครับพ่อเล็ก
กันกันเองทำกันเอง
อืม
เปิดก๊อกเองอะไรเองหมดเลย
เรียนรู้ด้วยเวิร์กช็อปจริงเนาะพ่อเล็ก
นะครับ นะ
โอ้ ครับ
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
อันนี้คือขั้นตอนไหนครับพ่อเล็กนี่
ขั้นตอนสุดท้ายจบเลย
อ๋อ
นะ
ครับ
อีอันนี้คือ ถ้าใครคุณเอาขยะมา เอาพลาสติกมาอาจารย์
ครับ
ให้เอาประกันอันเอง
อืม
ผมจะไม่ยุ่งเรื่องการกัน คุณเอาพลาสติกมาเพียงครั้งนี้ห้าโลครั้งนี้ห้าโล
ครับ
ใส่เลย
อืม
ใส่เลยอะไรเลยเพียงคนงานก็ผมเพียงช่วยจุดไฟให้
ครับ
คุณจะได้รู้ว่าเออ พลาสติกที่คุณนำมาน่ะมันได้ตามที่ผู้ใหญ่พูดไหม
ครับ
นะ
ไอ้
พลาสติกตัวนี้ คือพลาสติกที่ออกน้ำมันดีที่สุด
ประมาณไหนครับพ่อเล็ก
อาบสิบกิโลแปดลิตร
อ๋อ
ถ้าต่ำแปดลิตรไม่ต้องเอาเครื่องผมไป
ครับ
เอามาจากบ้านเลยครับเอามามาประกัดเอง
แปดลิตรนี่ประมาณกี่กิโลครับถุง
สิบกิโล
สิบกิโลนะพ่อเล็กเนาะ
ครับ สิบกิโลต้องได้แปดลิตรอันนี้ผมก็ใส่
โอ้
ห้าโลห้าโลเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองว่าจะได้น้ำมันกี่ลิตร
ตอนนี้เอาขยะพลาสติกไปแล้วเนาะพ่อเล็กเนาะ
อ่าใส่เมื่อเช้านี้คนงานใส่ไปแล้ว
ใส่ในถัง อ๋อ
ข้างละห้าโล
ครับ
ไอ้เข็มตรงนี้
อืม
ตอนนี้น้ำมันยังไม่ออก
ครับ
นะอาจารย์ เข็มตรงนี้มันจะต้องขึ้นตรง ขึ้นตรงเมื่อไหร่น้ำมันไหล ถ้าขึ้นยังไม่ตรงอย่าไปเชื่อใครน้ำมันไม่ไหล
อ๋อ ความร้อนประมาณกี่องศาครับพ่อเล็ก
ความร้อนประมาณ ร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบยังครับ
ร้อยห้าสิบปั๊บน้ำมันไหล
อืม
บางคนอาจารย์เข็มยังทันกระดุกกระดิกเลยน้ำมันในนี้มีแล้ว มันไม่ใช่
ครับ
มันต้องให้น้ำมันไหลก่อน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ถ้ายังไม่ได้ร้อยห้าสิบ น้ำมันยังไม่ไหล
ครับ
นะเมื่อเราเครื่องกลั่นของผม ถ้าไม่ไหลแบบน้ำประปา ไม่ต้องมาเอา
อืม
นะฮะและอยากให้ทุกคน
ครับ
ตัวหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท นะ คุณคิดดูนะครับเมื่อคุณได้ไปแล้วน้ำมันไม่ไหล ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนั่นเรื่องนี้ ของผมครับนี่อาจารย์มาดูใกล้ๆตัวนี้ โปโลลม ถ้าลมแรงโปโลมันจะโปโลปูด นะกลัวอุดตัน และตัวนี้ตัวกันระเบิดเปิดปุ๊บไอออกนะแต่ตอนนี้ไอไม่ออกครับพวกเครื่องนี้มันดูดเข้านู่นหมดเอาไฟจุดหน่อยดิ อ่านะอีอันนี้เราจะจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้
ครับ
นะครับแต่จุดมันก็สวยดี
ครับ
นะครับ พอไล่แก๊ส เห็นไหม
โอ
ไฟจะติ้ ดอยู่ตลอดเวลา
มันเป็นสีสันเนาะพ่อเล็กเนาะ
นะครับ ครับ
พ่อเล็กไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่ใช้ประโยชน์จากเชื้อเพลิงตรงนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ไปดูด้านหลังเทคนิคก็อยู่ด้านหลังอาจารย์ดูด้านหลัง
ครับ
ผมเทคนิคของผมประเทศไทยมีคนเดียวมาใกล้ๆนะอีอันนี้ ตัวกรองแก๊ส นะแก๊สก่อนเจ้านั่นมาขึ้นไปนู่นไม่ต้องมานี่
ครับ
ดักไปให้น้ำมันไปดักหมดทุกส่วน หยดเดียวจะไม่ให้น้ำมันผ่านเลย
ครับ
นะตัวนี้กรองโซล่าสองชั้นสองชั้นนี้เป็นโซล่า อันนี้น้ำมันเบาขึ้นมาก็จะเป็นน้ำมันเบาก็จะกลายเป็นเบนซิน
ครับ
เนี่ยสองอันนี้ดักหมดครับ ในนี้จะมีบัวฟั่มสามสิบชั้น นะครับเป็นบัวฟั่มสามสิบชั้นเลือกแผ่นเหล็กนั่นแหละนะอย่างนี้ว่างเปล่า ดูด้วยครับ ท่านเคยเห็นใครที่ไหนไหมแบบนี้ นะ คือทุกอย่าง
อืม
ผมอาศัยว่า ผม มีเครื่องกันเหล้าอยู่ยี่สิบปี
ครับ
นะครับ ทำเครื่องกันเหล้าขาย ยี่สิบปีแล้วก็เป็นบริษัทสมบูรณ์กิจสุราไทยอยู่ยี่สิบกว่าปี
โอ้ ครับพ่อเล็ก
นะใบอนุญาตผมยังอยู่ครับใบอนุญาตกันเหล้า
โอ้
นะแต่ผมไม่ได้กันแล้ว
ครับพ่อเล็ก
พอยี่สิบปีพอแล้วครับ
อันนี้คือเรามีพื้นฐานดั้งเดิมมาก่อนพ่อเล็ก
นะอยู่กับ น้ำเมามา นะแล้วก็ทำเครื่องกันเหล้า ขายทั่วประเทศ
ครับ
และตอนนี้ครับมีคนสั่งจอง สั่งให้ผมทำเครื่องกันเหล้าให้อีก
ครับ
ผมบอกได้แต่ต้องทำด้วยถังสองร้อยลิตร
โอ้
นะ วันพรุ่งนี้เพชรบุรีเข้ามาเอา
นี่มาศึกษาดูงานด้วยนะพ่อเล็ก
สั่งสองเครื่องเครื่องกันเหล้า
โอ้
เครื่องหนึ่งชุดเนี่ยไม่กี่ตังค์อะไม่กี่พัน แต่ไม่ใช่ถังสเตนเลสแต่ถังสเตนเลสหลายหมื่น
อืม
เอาถังเนี่ยทำได้
ครับ
เหล้าสะอาดเหมือนกัน ครึ่งชั่วโมงเหล้าไหลเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ผมหยุดมาตก
อืม
รู้ยี่สิบปีแล้ว
ครับพ่อเล็กครับ
พอทำตัวนี้ประยุกต์จากเครื่องกันเหล้า นะก็พออย่างนี้โปรโมชั่นที่สอง แล้วก็ขยับมาขยับมาจนกระทั่ง อย่างนี้โปรโมชั่นที่เก้า
ครับ
อาจารย์ ก็ไปได้ดี
อืม
น้ำมันออกแบบน้ำประปา
ครับพ่อเล็ก
นะครับอาจารย์มาตรงนี้ครับ
อันนี้คือกี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับพ่อเล็กนี่
อันนี้เป็นตัวจุด ตัวจุดเนี่ยอาจารย์เอาไปต้มไก่ต้มหมูต้มผักต้มน้ำอะไรเห็ด ไฟแรงยิ่งกว่าแก๊ส
โอ้
ตัวตัวจุดไฟตัวนี้เดี๋ยวจะชักให้อาจารย์ดูไฟก็จะแรงยิ่งกว่าแก๊สอีกอาจารย์ นะครับ เร่งน้อยๆอย่าเร่งแรง
ครับครับ
ถ้าเร่งแรงเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่ะไล่ไอ้ไอ้นี่เร่งน้อยๆ
อืม
เพราะว่าถ้าเร่งแรง
ครับ
น้ำมันก็จะเสียอาจารย์
อ๋อ
ครับ
คือต้องค่อยๆใช้ความร้อนเนาะพ่อเล็กเนาะ
ครับครับค่อยๆค่อยๆความร้อน เราเร่งน้อยๆแล้วไฟก็จะแรงหากเราต้มไก่ต้มหมูต้มอะไรเร่งแรงได้เพราะน้ำมาเดือด
อืม ครับ อื
นะฮะ
มสุดยอดพ่อเล็กน้ำมันที่ได้เนี่ยก็คือมันมันอยู่ในค่าออกเทนประมาณไหนมันมีอันตรายต่อรถยนต์ไหมครับ
อ่าอันนี้มันมันแรงกว่าน้ำมันโซล่าอาจารย์ อ่า อันนี้ที่ผมเก็บไว้นี่ เราออกมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองคล้ายๆตัวนี้ นะ ไอ้ตัวนี้มันกึ่งเบนซิน
โอ้
อันนี้เป็นโซล่าล้วนๆพออีกวันหนึ่งจะสีนี้นี่เอาไปใส่รถได้เลยอย่าไปเชื่อใคร
ครับ อืม
คนบางคนบอกโอ้ยใส่ไม่ได้ วัดไม่ได้วัดออกเทนแต่ผมใส่รถผมวีโว่ป้ายแดง
ครับ
กับแชมป์สองคันผมไปกรุงเทพไปกลับผมก็ไปได้สบาย
อืม
และผมก็ตอนนี้ขอโทษที่เอ่ยชื่อ
อ๋อ
ที่พูดถึงท่าน ท่านนายกกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อีสาน เอาเครื่องผมไปสองตัว
ครับ
เอาไปใส่รถสิบล้อรถสิบล้อก็มีเรื่องสามสิบคัน
อืมครับ
แล้วแมคโครมีเจ็ดแปดตัวรถไถสิบกว่าตัวเขาก็เอาน้ำมันเนี่ยกันขายไอ้กันใช้ในบริษัทของท่าน
โอ้ ครับ ครับ
นะก็นั่งคุยกันหัวเราะกันไป
ครับ
นะก็บอกโอ้ประหยัดเดือนเป็นแสน
โอ้
นะเพราะว่าถ้าเราไปซื้อน้ำมันนะลิตรเท่าไหร่ลิตรสาม คิดดูครับมุกดาหารน่ะ
ครับ
น้ำมันลิตรเท่าไหร่ สามสิบห้า
อืมสามสิบกว่าบาทแล้ว
สมมุติจะสามห้านะ
ครับพ่อเล็ก
คิดดู วันหนึ่งรถคันใช้น้ำมันเป็นร้อยลิตร
อืม
แต่เขามีเครื่องกลั่นใหญ่สองตัวเขามีกลั่นตั้งแต่เช้าเย็นๆมีแผนกวิ่งหาพลาสติกพลาสติกโลละสามบาทซื้อ
ครับ อืม อืม
สิบกิโล ได้แปดลิตรร้อยกิโลได้แปดสิบลิตร
ครับ ครับ
นะครับและผมยังมีเครื่องอัดพลาสติกนะ
ทางไหนครับพ่อเล็ก
ไอ้ช่าง ไอ้
อ๋อเครื่องอัดพลาสติก
เครื่องอัดพลาสติกเนี่ย คือพลาสติกของเราเอามาใกล้ๆอาจารย์
ครับ
พลาสติก อัดพลาสติกถ้าเราไม่อัดเนี่ยถังเนี่ยจะใส่ได้สิบโล
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราอัด อาจารย์
ครับ
เราก็จะได้ห้าสิบกิโลต่อถัง
อืม ครับ
นะครับ นี่ครับก่อนอื่นเราเอาลวดใส่ก่อน
โอ้ ได้ตั้งห้าสิบกิโลใช่ไหมพ่อเล็ก
ครับเอาลวดใส่ก่อนนะครับเริ่มแรกเอาลวดใส่
อู้
นะพอลวดใส่แล้วเอาขยะใส่จากขยะหอบใหญ่ๆอาจารย์หอบใหญ่ๆเนี่ย มันจะได้ก้อนนิดเดียว
ครับ
เหลือนิดเดียวเอากดลงอีกทีก่อนเอา ดูนะครับ
วิธีการ
จากถุงใหญ่ๆจะเหลือนิดเดียว
ครับพ่อเล็ก
อ่าเพราะตัวนี้ผมแถมให้
โอ้อันนี้แถมแถมใช่ไหมพ่อเล็ก
แถมให้เลยครับ ครับแถมเลยอาจารย์ใครซื้อ้เครื่องผมแถมเพราะอะไรอาจารย์
โอ
ทีละสิบกิโลอ่ะ ถ้าเกิด ใส่ห้าครั้งห้าสิบโล กันห้าครั้งก็วันหนึ่งแล้ว
ครับ
ไอ้นี่ใส่ทีเดียวพร้อมดีเดียวเลย
โอ้โห
ครับ เอา
เราใส่ได้เยอะเราก็ได้น้ำมันเยอะเนาะพ่อเล็กเนาะ
ครับแต่ที่ผมเคยใส่ใส่ได้หกสิบกิโลอาจารย์ข้างละสามสิบ
อืม
นะใช้เวลาหกชั่วโมง
หกชั่วโมง
หกสิบกิโล
ครับ
ครับ แต่จริงๆอะไม่ได้ห้าสิบที่เขาไปทำกันนะนี่ฮะดูครับนะอัดนะอัด ใส่อีกครับใส่ไปเยอะๆนะ
โอ้
จากเนี่ยมัดใหญ่ๆกองใหญ่ๆถุงใหญ่ๆจะเหลือนิดเดียว
ครับ
นะเพราะว่า ในประเทศไทยมีเจ้าเดียวคือผม ที่แถมเครื่องอัดพลาสติกถ้าขาย
อืม
แปดพัน บาท
โอ้
แต่แถมไม่ฟรี
อันนี้ให้ลูกค้าไปใช้เลยเนาะพ่อเล็ก
ใช้เลยครับใช้ฟรีเล้ยเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลา
โอ สุดยอด ครับ อืม
เอาพอกันก่อนไหมเออเอาอัดลงไป
หลักการทำงานอัด
อัดเต็มที่ เอาอัดเต็มที่พอก่อน
อัด ลงไปบีบเน้น
พอก่อนเดี๋ยวเอาใหม่อีกเอาเอาลวดร้อยเข้าไปนะครับนี่
จากนั้นก็เอาลวด
เอาลวดร้อยไปฝั่งนู้น เอากดลงไปกดในลึกกดไปอีกเอาดึงเชือกดึงเอาเอามัดให้แน่น เอามัดให้แน่นเดี๋ยวดูดูการเปิด
ครับพ่อเล็ก อ๋อวิธีการก็คือเรามัดลวดใช่ไหมครับ
ครับครับมัดลวดและตัด
อ๋อ ตัดลวดปั๊บจากนั้น
อ้าว นี่เปิดเดี๋ยวก็เปิดตัวนี้ อ่า แดงๆเลยปุ๊ดเลยเอ็มเออ
โอ
เอาอัดใหม่ทีดิอัดใหม่ทีนี่ครับมันจะเป็นก้อนแบบนี้
้ ครับ อ๋อ
นะครับ มันจะเป็นก้อนแบบนี้
ครับพ่อเล็ก
นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่อัด ถ้าเราไม่อัดเนี่ยมันก็ได้น้อยอาจารย์
อื มครับ
ถ้าเราอัดมันก็ได้เป็นก้อนนี่ดูครับ
แล้ว แล้วก็ได้น้ำหนักขึ้นเยอะอีกเนาะพ่อเล็กเนาะ
อ่าอันนี้เป็นก้อนใหญ่เป็นก้อนนี่ฮะ เนี่ย ครับ น้ำหนัก
เดี๋ยวนะพ่อเล็ก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นี้ สองกิโล
โอ้ได้ตั้งสองกิโล
สองกิโลนี่ถุงอย่างใหญ่เลยนะ
ครับครับ
เราใส่ได้ถึง สิบ สิบห้าก้อน
ครับพ่อเล็ก
สามสิบโล
ครับ เดี๋ยวนะพ่อเล็กนะ เดี๋ยวให้พี่น้องดูใกล้ๆก่อน
อ่านี่ครับ
โอ้
เอาก้อน เราใส่ได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบก้อน การอัดใหม่ทีเอา
โอ้ สองกิโล
เอาดูนะครับนี่ครับดูการใส่นะเราใส่เข้าไป นะ แต่ตะกองใหญ่ๆถุงใหญ่ๆ อันนี้นี่ให้เต็มเลยอันเนี้ยดูที่จะ อ่านะครับ
อ้าว ยัดใส่ลงไป
ครับใส่ลงไปจนหมดนะครับแล้วว่าเดี๋ยวเราจะดูว่า อ่า
พลาสติกที่เหมาะในการเอามายัดใส่
ครับพลาสติกตามถนนพลาสติกอะไรก็ได้ครับไม่ต้องไปล้างไม่ต้องอะไรเขา
อัดตัวนี้ก็คือ อ๋อ ครับพ่อเล็ก
อัดไปเลยครับทำก้อนมันจะได้ใส่ในนุ่มได้เยอะๆนะ
อืมครับ
ถ้าเราไม่มีสิบกิโลอัดเต็มที่แล้วครับ
ครับพ่อเล็ก
ถังนี่สิบกิโลอัดเต็มที่
โอ้
นะครับแต่ถ้าเรา มีเครื่องอัด เราสิบกิโล
ได้น้ำหนักเพิ่มอีกเนาะ
ก็ ห้าก้อนน้อยๆนะถ้าไม่ไม่น่าจะต้องขึ้นเหยียบนะอาจารย์
โอ้ ครับพ่อเล็ก
อ้าวใส่อีกอ้าว
อ่าเป็นขยะทั่วไป
พอพอก่อนพอก่อน
เศษขนม
อ้าว
เศษขยะทั่วไป
เอาอัดลงไปเนี่ย
แล้วก็อัดลงไปนะครับ
อ้าวพอเอาใส่ไม้
โอเค
ใส่ไม้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โอ้แบบนี้แล้วก็ได้ปริมาณ ขยะที่มากขึ้นมันก็คุ้มในการเผาแต่ละครั้งเนาะพ่อเล็กเนาะในการกัน
ใส่ฮะ เออ ครับครับครับ มันประหยัดเวลา ประหยัดเวลาเยอะแยะมากมายอาจารย์ถ้าไม่มีตัวอัดที่แย่เลย
ครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าต้องเดี๋ยว กันทั้งวัน
ครับ
แต่นี่กันข้างเดียวเท่ากับวันหนึ่งแล้ว
อืม
จากถ้าเรากันหกสิบกิโลเราต้องกันสิบครั้งอ่ะ
ครับ
ไอ้หกครั้งแต่หกสิบอันนี้ใส่อีกใส่อีกใส่อีกใส่ถึงนี่ดูที่ได้กี่โลใส่ให้หมดนั่นแหละเอาอัดเลย
อืม
อัดไปใส่เยอะๆใส่อีก
อ้าวแล้วก็อัดลงไป พ่อเล็กครับน้ำมันที่ได้นี่พี่น้องที่เอ่อใช้เตากลั่นเอาไปกลั่นเนี่ยสามารถที่จะขายน้ำมันเป็นธุรกิจได้ไหมหรือว่าเน้นไปใช้ในครัวเรือน
ได้ได้ครับอาจารย์โดยมากเขาจะขายให้วัด
อืม
วัดนี่มีเท่าไหร่เอาหมดครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เผาศพด้วยน้ำมัน
ครับ อ๋อ
นะครับเราน้ำมันเราเอาพอเอาผูก
มัดขั้นตอนต่อไปก็มัด
นะดูครับนะ ดึง อันนี้จะได้หลายโลหน่อย
ครับ
นะครับ เอากดลงไปเอาจะเอาผูกเดี๋ยวเดี๋ยวดึงให้ตึงให้ตึงดึงให้ตึงอีกเอาเอาผูกเลย อันนี้จะได้ประมาณสามโล เห็นไหมครับ ขยะถุงใหญ่ๆเหลือนิดเดียว เอาพวกพอตัด
อืม
เอาอาจารย์มาถ่ายตัวนี้นี่ต้นเปิดต้นเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเราเปิดเลยนะครับ เฮ้ย ไหมครับเนี่ยเปิด เปิดแล้วอัดลงเลยครับ แรงๆนี่เห็นไหมค้รับ
โอ เรียบร้อยได้ประโยชน์แล้ว
นี่ฮะมันก็จะเป็นก้อนแบบนี้
ครับครับพ่อเล็ก
ครับดูครับนี่ฮะ
โอ้โห
ก้อนนี้ผมว่าสามโลกว่าอาจารย์จะลองชั่งดิ
อืม ได้น้ำหนักดีมากครับ
สามโล
สามโลจริงๆพ่อเล็ก
สามโลใส่ได้ถึงยี่สิบก้อนอาจารย์เนี่ย
อืม
เนี่ยครับมันจะเป็นก้อน
ครับ มันก็ได้ได้น้ำหนักขึ้นเนาะพ่อเล็กเนาะ
สวยมาก แข็ง คักแข็งแป๊กเลยครับ
โอ้
ถ้าเราไม่อัดตัวนี้
อืม
อันนี้สิบกิโลต้องขึ้นเหยียบ
อืมอืมอืม
นะแต่อันนี้ใส่ได้สิบก้อน
ครับ
โดยไม่ต้องเหยียบสิบก้อนก็สามสิบโล
อ๋อ
ครับ ก็มันก็ดีตรงนี้
โอ้ อ่ะก็ คุ้มกว่ากันเนาะพ่อเล็กเนาะ
ครับ
อืมได้น้ำหนักที่มากขึ้นประหยัดเวลาด้วย ไม่หลายขั้นตอน
ใส่ไปเนี่ยมันเป็นพีอี
อันนี้คือน้ำมัน อันนี้คือน้ำมันอะไรครับพ่อเล็ก
อาร์ พี อี จะเป็นโซล่าแต่วันที่เราใส่วันนี้มันเป็น
ครับ
พี อี อาจารย์
อ๋อ
ไม่มีเบนซินเบนซินจะได้น้อยมากนี่เบนซินนะได้น้อย
ครับ
น้อยไม่เยอะครับเอาเปิดเปิดโซล่าก่อนครับนี่โซล่า
โอ้
อ่าโซล่า
ปาด
น้ำมันก็เครื่องกลั่นผมบอกว่าต้องให้ไหลแบบน้ำประปา
โอ
แล้วน้ำมันต้องสวย
้
นี่ครับ
น้ำมันดูสะอาดดีเนาะพ่อเล็กเนาะ
สะอาดครับเพราะว่าผมเปลี่ยนเมื่อเช้านี่ตัวนี้ นะเปลี่ยนเอาเอาเอาอันนู้นออกมาล้างนะจะถ่ายใกล้ๆจานให้มันเห็นน้ำมันจะๆนะให้เห็นน้ำมันจะๆกันเลยครับว่า นะเออออก ขึ้นมาหน่อยเห็นเห็นกอก อ่าเอาเอ้ยอะไรว่ามือโดนนี่ เออได้ครับ
สวยมากครับ
ถอยหน่อยถอยหน่อยให้เห็นเห็นกำมังด้วย ด้วย
โอ้
เนี่ยพอพอแค่นี้แหละ
ครับพ่อเล็ก
ให้ให้เห็นก๊อกเออ
อันนี้น้ำมันหมูพ่อเล็กนี่
น้ำมันโซล่าครับ
โอ้
อาตีซะว่าอย่างน้อย อย่างน้อยเลยอ่ะตกแปดลิตร
ครับครับ
นะเพราะ คนงานใส่เมื่อเช้าเนี่ยสี่โลกว่าดูครับนะน้ำมันของผมต้องเป็นน้ำประปาเท่านั้น
ครับครับ
นะ
ไหลค่อนข้างแรงเนาะพ่อเล็กเนาะ
ครับไหลแรงเลยครับเพราะว่า หอกันของผมไม่เหมือนชาวบ้านดักหมดครับดักน้ำมันหมดเลยใช้สายยาง
ครับครับ
ที่อื่นเขาไม่มีครับแต่ผมมี
โอ
นะค้รับ เนี่ยตรงที่จี้นานๆ
อันนี้ได้ประมาณกี่ลิตรครับพ่อเล็กอยู่ในถัง
ถ้าเต็มนี่ เจ็ดลิตร ถ้าเต็มมานี่เจ็ดลิตรจากนี้น้ำมันไม่กว่าเจ็ดลิตรอาจารย์ เฮ้ยเอากำ เฮ้ยไปเอากำมังนี่ลูกไหมวะ เดี๋ยวจะใส่ขวดน้ำมันมันสวย